สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ น้องๆ น้าๆ ทุกท่านครับผม สำหรับมื้อนี้ก็เป็นวันที่ 23 ครับผม เดือน 10 ปี 64 ทางค่ายเซียนคลื่นก็สิมาแจ้งเลื่อนส่งงานนะครับผม เพราะว่ามื้อนี้เป็นวันหยุดครับผม เป็นวันหยุด ผมเองก็จัดงานเสร็จเรียบร้อย กำลังสิไปส่งเขาก็ไปรษณีย์บอกว่าวันหยุดครับผม เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศทำบุญบ้านพอดีครับผม เลยบ่ได้ส่งงานแล้วก็ติดวันหยุดนำ นี่ครับผม สินค้าจัดแพ็คเรียบร้อยครับผม กำลังออกไปส่ง ไปรษณีย์ก็หยุดพอดีครับผม นี่ฮะ ก็ถือโอกาสมาแจ้งให้ได้ทราบครับผม สำหรับลูกค้าที่สั่งเข้ามาก็สิจัดส่งอีกทีเป็นวันจันทร์ครับผม วันจันทร์สิได้จัดส่ง เนี่ย ว่าจะเป็นชุดดักนกกวัก ชุดทำคลื่น หรือว่าอุปกรณ์อื่นๆ มีพร้อมครับผม เดี๋ยวพามาเบิ่งบั้งลันใหญ่ครับผม ตัวนี้สิไปใส่ถิ่มไว้เลยครับผม 3-4 มื้อ อ่ะ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศ ตอนนี้กำลังเฮ็ดครัวอยู่ครับผม กำลังสิเลี้ยงพระเลี้ยงเพลปีที่ 2 นั่น เขาถ่ายรูปมันย่างใส่เลยเด้นี่
เขามีโอกาสไปฝึกงาน แล้วก็ฝึกงาน เนี่ยไปมาฝึกงานแล้วเจ้าอะไรที่เก่าเลย